สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุจุคนครับ วันนี้ก็มาลงสวนน้อยๆหลังบ้านครับ นี่ครับแม่กำลังปลูก มะแตงครับ หรือว่าแตงกวา นี่ครับดีเพาะ ในถาดจีนะครับ เพาะให้ก่อนครับ แล้วก็มาปลูกครับ เพาะเป็น เก้า ได้สองใบสองใบจีนะครับ แล้วก็มาลงปลูกในหลุมครับ ปลูกกะกะกะเอานะครับ หลุมไหนก็สองต้นสามต้นนะครับ ปลูกไปครับ ครับสวนน้อยๆหลังบ้านครับพ่อแม่พี่น้องปลูกไว้กินครับ ปลูกมาแตงไว้กิน หรือว่าแตงกวานะครับ ครับพอที่แม่ปลูกมานี่ครับ นี่ครับพ่อครับ นี่ครับเป็นหลุมที่นะครับ หลุมไหนก็สองต้น สองต้นสองต้นนะครับ แล้วก็น้อยก็ใส่สามเก้าสองเก้า ใส่เข้าไปนะครับนี่ครับปลูก จี้เลยนะครับ ดึงออกมา ดึงออกมาแล้วใส่หลุมครับเดี๋ยวเราปลูกแล้วก็จะได้รดน้ำนะครับ เราเพาะจี้ก่อนครับเพาะใน ถาดเพาะเมล็ดพันธุ์ก่อนนะครับ นี่พร้อมปลูกแล้วครับเพราะว่าเปิ่นออกใบเลี้ยงมาได้สองใบแล้วครับยอดก็เริ่มออกแล้วนะครับ ยอดก็เริ่มออกจี้แล้วนะครับ นี่ นี่ใบเลี้ยงครับใบเลี้ยงออกมาสองใบแล้วนะครับ ครับ ดึงออกมาเลยแล้วก็มาปลูกเป็นหลุมจี้นะครับ ปลูกมาแตงหรือว่าแตงกวาเอาไว้กินครับ กับน้ำพริกกับลาบกับซาได้ครับ เอาทำเมนูอื่นก็ได้นะครับ เอาไปผัดก็ได้ต้มจืดก็ซ้ำเหมาะครับ มาแตงหรือว่าแตงกวา เดี๋ยวปลูกเสร็จก็รดน้ำรดน้ำแล้วแหมสัก สี่ห้าวันมาเพิ่นก็จะออกเขือออกยอดนะครับเราก็แปลงก้างให้เพิ่นนะครับ แปลงก้างขึ้นก้างเลย นะครับ พอ ก้างของเพิ่นครับงามๆครับ นี่ครับ ปลูกมะแตงครับปลูกมะแตงไว้กินครับ เอาแม่ลองดึงกาวโซ่บ่ละงามกว่า ข้ามมาแตง ดึงเลยดึงก้าไหนก็ได้ นี่ครับ มาแตงกวาหรือว่ามาแตงนะครับอ้าวปลูกเลยครับ ปลูกไว้กินเน้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาปลูกไว้กับน้ำพริกไว้กับลาบไว้ต้มจืดไว้พัดไว้แกงได้ครับ มาแตงหรือว่าแตงกวานี่นะครับ ในพื้นที่น้อยๆหลังบ้านจี้นะครับ พื้นที่ว่างๆ ก็เอามาปลูกผักปลูกไม้ไว้กินครับ นี่ครับหอกาหอพ่อในถาดพ่อก้านะครับ ได้จี้เลยนะครับ หม้อๆครับงามๆนะครับ ก็มาแต่งก็มาแต่งครับ ปลูกไว้แถวนี้แถวเดียวนะครับตรงนั้นก็เป็น ผักกาดนะครับหว่านผักกาดเอาไว้ปลูกเหมือนกันนะครับ อ้าวนี่ครับพอครับ แม่กำลังจะปลูกครับ ถาดนี่ก็คงพอดีก็แปลงนี่ครับแปลงน้อยๆนี่นะครับ ปลูกมาแต่งไว้กินเนอะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ที่ป้าพ่อแม่พี่น้องมาพอปลูกมาแต่งไว้กินครับหรือว่าแตงกวานะครับภาษาไทยเรียกว่าแตงกวา ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ทุกคนเนอะครับที่คอยติดตามคลิปนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้จิมเนอร์ครับ พบกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ